สวัสดีครับ JonJud USA ครับ วันนี้มีภารกิจต้องไปทำการแสดงที่ร้านพลอยไทย ปกติถ้าใครติดตามผมหรือว่าเพื่อนๆผมก็จะรู้อยู่แล้วว่า จริงๆแล้วนะครับ ผมก็เล่นดนตรีมาทั้งชีวิต คือมาอยู่อเมริกานี่ก็ได้เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ก็ไปกับเพื่อนๆบ้างไปแจมกันที่นู่นที่นี่นะครับ แต่วันนี้ไปคนเดียวฮะศิลปินเดี่ยว แต่ไปในรูปแบบของคาราโอเกะนะครับ ผมก็มาอยู่อเมริกาก็ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะครับ ก็ พอหล่อเลี้ยงหัวใจก็ให้มันกระชุ่มกระชวย แล้วตอนนี้มาอยู่ที่นี่ก็รู้จักกับคนไทยเยอะ ไม่รู้ว่าเออคนไทยเราชอบมีปาร์ตี้กัน ผมก็เลยซื้อเครื่องเสียงเล็กๆ ชุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแบบเออใครอยากร้องคาราโอเกะ ใครอยากมีดนตรีที่บ้านมีอะไรแบบเป็น private นะครับปาร์ตี้ ก็โทรมาทีนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เข้าไปคุยกับร้านพี่พี่เพชรนะครับ ร้านพลอยไทย แกบอกว่าแกอยากได้คาราโอเกะมาลงที่ร้าน ก็เลยตอบตกลงไปให้ลง แกให้ลงทุกวันเสาร์นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าผมมีอะไรบ้างไปไปดูกันครับผมก็จะมีนี่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นพวกสาย ลายสายอะไรต่างๆ นี่ก็จะเป็นแนว mid high นะครับ ไม่มีอ่า ไม่มีอ่า sub bass มี sub bass นะครับ แต่ว่าไม่เอาไปเพราะว่าร้านมัน ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็มี นี่ mid high แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์ แล้วก็มี mix นะครับอยู่ข้างใน นะครับ เดี๋ยวไปที่ร้านกัน ไปกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะครับนี่นะครับ location รถเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงเคที่นะครับสำหรับพี่น้องชาวฮิวสตันนะครับ ถ้าใครอยากมาร่วมสนุกก็ทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้ประเดิมเสาร์แรกนะครับ เจอกันที่นี่ ที่ร้านพลอยไทยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูที่ร้าน นี่นะครับพลอยไทยคูซี นะครับ location ก็อยู่ตรงนี้ เป็นพลาซ่าใหญ่ตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเยอะแยะเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันไป ไปดูข้างใน นี่นะครับพลอยไทย อยู่ข้างใน นี่นะครับร้านใหญ่โต Lucky Boat Lucky Boat เป็น sport bar ด้วยนะครับ นะครับมี full bar นี่นะครับ สถานที่ที่เราจะเล่นวันนี้ ตรงนี้นะครับยังไม่ได้เซตเครื่องมันขนของลงมา นี่นะครับ ก็ full bar
มาม่วนนำกันมาม่วนนำกัน
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับ
จะกีดจะกันจะขวางจะกันก็แค่คิด
ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับปาร์ตี้นะครับ
แน่นแฟนถ้าแม้นได้มาแล้วลืมไม่ลง
อาหารสำหรับวันนี้
ชวนพี่ชวนน้องหนุ่มสาวเที่ยวท่องลองลำน้ำโขงตะวันบ่ายคล้อยแดดถอยค่ำลงจะพาไปคงไปรำสุรา
สำหรับปาร์ตี้คืนนี้นะครับ
มา มาม่วนนำกันมาม่วนนำกัน
ตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มา มาม่วนนำกันมาม่วนนำกัน
พร้อมรบ
จะเหนือจะใต้จะซ้ายจะขวาก็คนกันเองยกได้สะโพกให้เข้ากับเพลงมาร่วมบรรเลงเพลงไทยด้วยกัน
นี่ครับเจ้าของร้านแสนสวยพี่เพชรนะฮะ นี่พี่บัว พี่อีทนะครับ คืนนี้เจอกัน เริ่มแล้วนะครับตอนนี้
จะไม่ยอมได้กับใครจะยอมให้เธอได้หายใจจะไม่มีเธอเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกของใจ
ครับก็จบลงด้วยดีนะครับสำหรับคืนนี้ นะครับร้านปิดละ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมนะครับแถว ถนนฟรายนะครับก็ ติดกับ ไอเทนนะครับใครว่างๆก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ ที่พลอยไทยนะครับถ้า ใครมาไม่ถูกก็ search คำว่าพลอยไทยนะครับแล้วก็ มาที่นี่มาร่วมแจมกัน ที่นี่สนุกสนาน นะครับ วันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ พบกันใหม่ เสาร์หน้า ไปละเสาร์นี้ บาย